มา ready <laughs> let's go solo show เหรอ อ๋ออันนี้คือมึงกับกูใช่ไหมสองตัวเนี้ย
เออ มันจะโซโล่ได้ไงต้องเป็นดูโอไหม
<laughs> เอ้า
เฮ้ย เออแต่ก็มันก็อยู่ห้องเดียวกันนั่นแหละ
มันก็ไม่ใช่ว่ามันไปแข่งกันเองในเกมอยู่ดีเหรอวะ
แล้วก็ต้องไปแข่งกันเองอยู่ดี
<laughs> มันจะมีตี้ไว้ทำเหี้ย <laughs> เล่นไงวะเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยสัตว์ยังไม่ได้เข้าไปทำอะไรเลย
เออ
<laughs> เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยเว็บอยู่แถวหน้าไอ้สัตว์
ตัวไหนกูวะตัวกูตัวไหนวะ
มันจะมีสามเหลี่ยมอยู่บนหัวไง
อ๋อนี่ไงเออกูอยู่ข้างหน้านี่หว่าแล้วมึงอะมึงอยู่ไหนอะ
เออ กูอยู่กูอยู่ทางซ้ายมึง
<laughs> อยู่นั่นเหรอไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยอ๋อ แล้วไงต่อ
อ๋อ
ไม่ทำอะไรอะ
นี่ต้อง ต้องชนกำแพงต้องชนกำแพง
อ๋อ จับ <laughs> กูจับไอ้กระป๋องเป๊ปซี่เลยไอ้เหี้ยใครไม่ได้สัตว์มอสอยู่ไหนมอสมอสอยู่ฝั่งนู้นเหรอมอสไปด้วย
โอ้ย ไอ้เหี้ยกำแพงไม่แตกตรงเนี้ยไอ้สัตว์ เหี้ย
อ๋อมันจะมีแตกบางอันนี่ว่า
เอออันไหนไม่แตกมึงก็ไปที่อันแตกดิเหี้ย
<laughs> เกมมันน่ารักจังวะ
วิ่งตามเขาไป
เกมมันน่ารักจังวะเราด้วยมันคนมันยังไม่จับกันหรอกคนมันจะแบบ แย่งกันอยู่ไงไอ้เหี้ยคนมันจะไปจับกันตอนท้ายๆเลยกูว่า
กูไปละกูไปละ กูมาข้างหน้าสุดละ
ไปแล้ว
ไอ้เว็บอยู่ตรงไหนวะ
กูเคจัมไปแล้วไอ้สัตว์ วู้ฮู้ โอ้ย
กูไม่แม่งเข้าไอ้สัตว์เหี้ยจับไม่ทัน เหี้ยมันจะมีคนรอข้างหน้าแล้วแบบว่ารอจับ
โอ้ยคนเออไอ้เหี้ยมีคนรอจับอยู่เมื่อกี้นี้อ่าเรียบร้อย
โคตรจังไรอ่ะไอ้เหี้ยแล้วแม่
<laughs> มีคนไม่ได้ไปต่อ
ไอ้เหี้ยสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดไอ้เหี้ยแต่เข้าไปสี่สิบสองเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> อะไรวะอ๋อล่วงกลาวไอ้พวกไม่ผ่านรอบแรกกระจอก
แล้วแม่งก็ไปเริ่มเกมใหม่พอไม่ผ่านรอบแรกอะตกเลย
<laughs>
เหี้ยเกมแม่งโคตรโหดร้ายไอ้สัตว์ในภาพน่ารักน่ารัก
เฮ้ยรอด้วย วู้ปุ๊บ
ไป
ไงกูเจ้าเกมโชว์ไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ย
กูแล้วกูไว แล้วกูไวมาก
เอาเฮียมโดดขึ้นบนนี้ได้ด้วยว่ะเฮ้ยเฮียบอล
อย่าอย่าขวางกันอย่าขวางกัน สามัคคีกันหน่อย
<laughs> หลบแล้วเฮ้ยมอส้
กูไปแล ว
รอกูด้วย
กูไปแล้วอย่ามายุ่ง
ไอ้เหี้ย อ๋อ เฮ้ยไอ้เฮียข้างบน
ไปแล้วอย่ามายุ่ง
กระโดดจับ timing กระโดด
ไปแล้ว
timing กระโดดเออ
กูไปแล้วกูไวมาก
อ๋อกูลงข้างล่างอ๋อ <laughs> กูลงมาข้างล่าง
ลงข้างล่างวิ่งไกลวิ่งไกลลงล่างอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรมันมีตรงนี้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอามีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วเหรอ
โอ้โห
อ๋อ กูตก map ไอ้เหี้ย <laughs> ชิบหายแล้ว
ไอเว็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูกิ้งกูกิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เร็วๆ มันคัด มันคัดกรองแค่ยี่สิบเก้าคนเว็บมันคัดกรองแค่ยี่สิบเก้าคน
ย เฮ้ยทันทันไงก็ทันเฮ้ยบอลบอล โอ้
มันเหมือนมันเหมือนน้อยแต่มึงมันเหมือนน้อยแต่มึงอาจจะไม่ทันก็ได้ด้วยมึงดูดิ
โห ไปแล้วไปแล้วเข้า
เย้
ไอ้เหี้ยที่ยี่สิบสี่สัตว์ กูว่ามันกูมาดูใครวะเนี่ย ไอ้คนเดียวคนเดียวผู้เหลือรอดคนเดียวเท่านั้น
คนเดียวคนเดียวไอ้ไก่
อ๋อไอ้ไก่แม่งเข้าไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟ้าไม่จะเข้าเลยมึงโดนไอ้นี่ โดนบอลทับหัวไอ้สัส
เฮียแล้วในคิดพาเลทวิ่งหลบสิ่งกีดขวาง
น่าจะน่าจะเป็นแบบวิ่งวิ่งลื่นเยลลี่ไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้ยมึง
วิ่งวิ่งหลบหน้าวิ่งหลบเหมือนเดิมแหละ
เหมือนแม่งทำให้เราตกไปข้างล่างเลยมึงดูดิ
ไปแล้วเว้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
อย่าขวางกูอย่าขวางกูกูไปก่อนกูไปทีหลังก็ได้สัตว์ <laughs> มีคนตก <laughs> ไอ้เหี้ยมีคนตกลงเอาเรียบร้อย
โอ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วเฮ้ยช่วยกันดันช่วยกันดันดีๆช่วยกันดันดีๆอย่าอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
ฮู้ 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 ฮู้เข้าไปแล้วเข้าตรงไหนอะเข้าตรงกลางเหรออย่าเบียดกันอย่าเบียดกันไอ้เหี้ยบอลบอลมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเบียดกัน
บอลกูวิ่งหลบข้างก่อนหลบข้างจูข้างหลบซ้ายขวาโอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อย่าอย่าโอ้ยบอลโอ้ยอ้อโอ้ย
เหลือยี่สิบเอ็ดคนวะรอบนี้
มาไอสัตว์ อุ้ยเอาดิอุ้ยหลบอะหลบอะยังไงอะยังไงอะครับ
โอ้ย โอ้ย
ยังไงอะครับทุกคน
ไอ้เหี้ย ประเด็นคือคนแม่งล้มแล้วแม่งมาทับกูไอ้สัตว์
เฮ้ย เข้าแล้ว
ไปแล้ว
อ่อยแล้ว ไอ้คนที่เหลือ
เฮ้ยคนสุดท้ายเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยนี่กำลังกระโดดค้าง
มันจะมีทางที่แบบว่าไอ้นี่ไว้อยู่แล้วอ่ะที่มันจะไม่หล่นลงไปข้างล่างอ่ะคือเราต้องเดินหาเว้ย
โถอ๋อเออว่ะไอ้เหี้ยมันจะไม่มีทางที่หล่นนี่ว่ะมันจะมีทางที่หล่นมันก็ต้องมันก็ต้องให้คนแบบไอ้นี่ก่อนดิมันต้องให้คนแบบขึ้นเขียงรอไปก่อนดิใครจะไปก่อนครับเอาเลยเอาเลย
มันจะมีทางที่หล่นแล้วก็ไม่หล่น เนี่ยกูวิ่งตรงเลยไง
วิ่งตรงเลยเหรอ
อ้าว
เกิดใหม่ป่ะเกิดใหม่ใช่ป่ะโอเค
เกิดใหม่เกิดใหม่
ตามไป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  ใครใคร
ไปดิมึงเดินมึงไปมึงไปข้างหน้าเออ
ใครจะเสี่ยงโชคอ้า
ไปข้างหน้าเร็วเพื่อน
ไอ้คนไปทีหลังไม่ได้เปรียบไม่ได้ไอ้สัตว์ไม่ต้องแบบมันไม่ต้อง respawn อ่ะ อ้า <laughs> ล่วงทั้งคู่ไอ้ควาย <laughs> ดึงกูเองแท้
เออเออเออ เฮ้ย
อะไรมานี่มึงอะมานี่
ไปดิไปดูข้างๆนี้เอ้ยเอ้ย
เออเฮ้ยมอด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 ข้างหน้าไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลย เออ
เอ้ยไปดูข้างหน้าดิเพื่อน
อ้าตรงนี้ไม่ใช่ <laughs> ไอ้ยี่มันโดดข้ามไปเลยไม่ได้ไงวะ
ไม่ถึงไงดิ ไปเร็วไปดูข้างหน้าหน่อยไปดูข้างล่างหน่อย ไปดูข้างหน้าหน่อยเอ้
อ้า
ยเหี้ย
ไอ้บอสที่หายแล้ว
หายแล้วเอ้ยมึงดึงกูทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้เว็บไอ้สัส
เฮ้ยมันจะเข้าเส้นชัยกันแล้วมันเข้าไปแล้ว
วิ่ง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 ยาว
มันเข้าไปไหนกันนะเฮ้ยได้เหรอได้เหรออ้ากูตกอีกแล้วไอ้เหี้ย
ได้ดิ ไอ้เว็บโดดว่าวไอ้เว็บตายแน่มึง
ตรงนี้ไปได้ปะเนี่ย
ไปได้ไม่ได้ดูดีๆดูรอยนะ
อ้า เฮ้ยคนสุดท้ายไม่นะ
ไม่ เอาตาย
คนสุดท้าย กูเดินตามไอ้เหี้ยนี่แหละอ้าเรียบร้อยกูแตก้
โอ ยแต่กูไปต่อว่ะ
อ่า eliminated
กูสานต่อปณิธานที่เหลือให้เองเว็บ
จัดไป
โดนพัดลมกูจะรอดยังไงเนี่ย
มันก็ไปอยู่ไงไอ้เหี้ย
กูไม่เดินด้วยกูนิ่งดูสายน้ำ
เอาวะ
เนี่ยกูนิ่ง
เอาเหี้ยมาคนแม่งล่วงลงไปข้างล่างไอ้สัตว์
กูนิ่ง เนี่ยแล้วกูนิ่งนิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
เหี้ยเด้
ไอ้เหี้ย
ไม่เกิดด้วย
แพ้ แพ้แล้ว
ไม่เกิดด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูแพ้แล้ว ฉันเปลี่ยนเป็นตัวสีแดงดิกดไปที่รูปเนี่ยไม้แขวนเสื้อ
สัตว์กูตาเลือกตัวสีส้มมันไม่มีใครจะเลือกอะไรได้ที่
ตอนแรกแบบเล่นสีแดง
เป็นก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเอา
ยังไงใครจะเป็นสีอะไรโอเค ไป
มันเล่นยังไงบ้างวะเนี่ย
นี่ไงเออมาเป็นตี้ว่ะ อ๋อมันทำแต้มกันเป็นตี้นี่ว่าไอสัตว์ไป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  วู้
อู้อะไรวะ
โอ้ยเด้ง
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
โอ้ย
แย่งกันเดี๋ยวแย่งกัน
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้
อย่าแย่งกัน
เอา
ย
เฮ้ยกู bhop กู
ตกตกโอ้โห
bhop กู bhop
เดี๋ยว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 กู
เดี๋ยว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 
ไอ้ขอน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเหี้ยไม่ได้ยืนเลยจัด
ขอนอะไรวะเนี่ย
กูกูกูติดบั๊กกูกูกูติดบั๊ก
เอาแชมป์ไปไหน แชมป์อยู่ไหนอะ
ไอ้แจ๊บติดบั๊ก
เอ้าอะไรวะ
กูติดบั๊ก เดี๋ยวอะไรเนี่
โอ้ยไปแล้วกูข้ามไป
ย
โอ้ยเหี้ยกูสา
แล้ว
bhop ไอ้สัตว์
อ๋อเฮียมันมีพื้นแบบนี้ด้วยนี่หว่าไปเออหัวทิ่มไปดิ
เนี่ยกูติดบั๊กเพื่อน
ไปแล้ว โอ้
โอ้ my god
อ๋อ อ๋อกูผ่านไปได้ไงวะไอ้เฮียเฮ้ยตีเราอยู่ที่สิบสามไอ้สัตว์สิบสี่แล้ว
สิบห้า
ถอยไปไกลเอ้ยเข้าไปแล้วเว้ย
โอ้ ย
กูจะเล่นยังไงกูติดบั๊กอะ
อยู่ไหนอะ
เหี้ยฉันติดบั๊ก
อยู่จุดเกิดเลย
อยู่ข้างหลัง
กูอยู่จุดเกิดเลย
เหี้ยมาถึงก็เจอบั๊กแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนกู
ไหนวะ
กูแขนยืดเลยเนี่ย
ไอ้แชมป์ FallGuys ครั้งแรกไอ้
พอไกลครั้งแรกไอ้เหี้ยโดนรับน้องไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูจะรู้
โอ้ย
อื่นตกมาไม่เป็นไร
หรือไม่
แจม
เกมจ้องจะเล่นคุณ
อื่นตกมาไม่เป็นไรอื่นตกมาไม่เป็นไร
ยอมแพ้ไปไอ้เหี้ยแพ้ไปห้าวิไปยอมแพ้ไป
เย้
ไอ้
เรียบร้อย
เวงจริง ไอ้เหี้ย
Eliminated มันออกทางตีป่าวะแล้วออกคนเดียว
เอาคนเดียวมั้ง
ไม่รู้ว่ะ เหี้ยพอไกลครั้งแรกก็สัตว์
อ๋อไปทั้งตีไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยไปทั้งปีสัตว์
หวังว่ามันจะไม่มีอีกแล้วนะ
เหี้ย
โคตรคอนเทนต์เลยไอ้เหี้ย
บอกบอกการจะเล่นคุณ
กระโดดลงมามงพื้นปุ๊บไอ้เหี้ยบั๊กเข้าไปเลยสัตว์
ตัวแม่ขาก็ในพื้นเนี่ยไม่ยอมร่วงไปสักทีด้วยไอ้เหี้ย
แม่งอยู่แค่หัวหัวแม่งติดอยู่อะ
ไอ้เหี้ยไปทั้งตีด้วยนะไอ้สัตว์
นึกว่าไปคนเดียวเอ้ยนึกว่าแบบใครไม่ผ่านก็ปล่อยไว้
เกมสามัคคีชิบหายใช่มันตำมันมันคัดเป็นตี้ไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้อง เอาตัวรอดไอ้เหี้ยใครถึงก่อนก็นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือก็ถึงตาม
ไปแล้วไปแล้วโอ้โห
อ๋ออ๋อฮู้ฮู
โอ้โห
เดี๋ยว้เดี๋ยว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 รู้มารู้มา รู้มา
มันอ๋อเหี้ยกันตรงนี้วะเนี่ย ฮู้โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้
เออเว้ย
โอ้
โอ้ย
วู้ฮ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 ู้ ฮู้โอ้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้ว ซิกแซกซ้ายขวาเอ้ยซ้ายขวาเน่มาแล้ว
โอ้โห โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยคอนคอนโอ้ยไอ้
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คอนคอนคอน
คอนผัก ขอช่วยผลัก
โอ้ยคอนไม่ช่วยกูเลย
ไปแล้ว มาแล้วเว้ยวู้เข้าเส้นชัยเลยสัตว์เรียบร้อยสี่สิบเจ็ด point
อ๋อ อ๋อ
กูเข้าแล้วกูเข้าแล้วมึงอยู่ไหนกัน
อ๋อ
ใครอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้แชมป์ไอ้มีคนจะมีคนจะกระโดดจับมึงเมื่อกี้นี้ไปเลยไป
อ๋อ อย่ายุ่งกับกู
ไปเลยไปเลยไปเลยพุ่งไปเลย เออแชมป์เข้าไปแล้วเว้ย
วิ่ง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 เหมือนไปโตเอ้ยเหี้ยใครชนกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนสุดท้ายไอ้คนสุดท้ายมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยจบแล้วเหี้ยจบแล้วทีมเราจบแล้วเฮ้ยเอ้า
จบแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันทำอะไรอ่ะยืนเฉยๆเหรอ
เอาถูกถูกทางแล้วถูกทางแล้ว
ไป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 เออไอ้เหี้ยนั่นยืนเต้นแอโรบิก
เอา เออ ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่โยน
ไอ้โยนไอ้จัดเรียบร้อย
ทีมเราโดนค้อนเหวี่ยงอยู่มีเลย
หมุนติ้วเลยไอ้สัตว์เอ้าไม่ eliminate อ่ะ
เฮ้ยเอา ทำไมมันขึ้นเรากากบาทอ่ะ อย่าบอกนะเมื่อกี้ทีมเราอ่ะ
ไม่ใช่ ใช่เหรอเอ้า
อ้
ทีมเราไอ้
เหี้
าว
เหี้ย
ยอะไร
มาแล้วโอ้ยด่านอะไรไม่เคยเล่นด้วย
ระวังตกรูแล้วกัน
เฮียด่านไวกิ้งปะเนี่ยก็ลบสิ่งกีดขวางนั่นแหละแต่ว่าเป็นตีไวกิ้งแค่นั้นเอง
ทำไมดูไม่น่าจะชนะเลยวะ
มันดูมันยากจังวะ
เหลือทำไมสะพานไม้มันดูแบบไม่มีอะไรเลยงั้นนะไม่ต้องมีเหี้ยแน่ๆเลยตอนวิ่งไปถึง
อาจจะพลิกสามร้อยหกสิบองศาก็ได้เว้ย
โอ๊ะ
โอ้
กูตกเลย
โอ้ โอ้ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วไปแล้วเว้ย
กู
โอ้เฮ้ยเฮ้ยอ๋อล่วง ตามันลายนะเวลาคนหลายๆคนแม่งยืนรวมกันเลยไอ้เหี้ย
อ๋อ เอ
ไหวแบบนี้ไหว
ไอ้เหี้ย
า
ไปซ้ายสุดก็เลยมึงจะจับกูทำเหี้ยอะไรจับกูทำไมมึงจะจับกูทำไมครับเอาล่ะเอาเหรอเอาเหรอไอ้สัตว์ฮะเอาปะล่ะคุยอะไรล่ะมึงเอาล่ะไอ้สัตว์ลงไปมึงไงไอ้ไปกับกูไอ้ควายโอ้
เอามึงจับไปเลย ใครมันติดอยู่ตรงขื่อแล้ว
โอ้ โอ้
เฮ้ยมาเร็วๆกูที่หนึ่งแล้ว
โอ้โอ้ไอ้เอ้ยเกาะขึ้นได้ไอ้สัตว์ยัดแม่มันมีเกาะด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เว็บลองรู
ไปแล้วเว้ย
เว็บ <laughs> เว็บลองรู
โอ้
เอา
เว็บลองวางรู
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันไปก่อนรอ timing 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 เออ
เอา
เออเออ
ยี่จำลงรูอีกแล้ว
โดดโดดขึ้นไปเออเออ โดนเบิร์ดหัวสะพานเฮียอะไรเนี่ยสะพานอะไรวะเนี่ย
โอ้โหใครมันชนกูเนี่ย
เหยียดแค่ ไปแล้วเว้ย
ยี่จำเนี่ย
ไปแล้วอ้า
กูตกลูกอีกแล้ว
แชมป์ผ่านไหมได้เร็ว
แชมป์ไปไหนวะ แชมป์ แชมป์มันกลายเป็นลูกชิ้นเลยเฮีย อ๋อ เดินลงไปเฉยเลยอ่ะมึงจะอยู่ตรงนั้นดิเดินอ๋อ
กูยังไม่ได้ลุกเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮียเหลือที่ว่างเหลือที่ว่างแค่หกตำแหน่ง
ไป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  โอ้ยแชมป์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 เออโดดเลยโดดเลยโดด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 
ไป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 ทันทันทัน
เออ ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
อันอันกลางอันกลางสะพานกลางเออ
เอาแหละสวย
เออ ตัว
สัว
ว้า
ร้อยไอ้เฮียได้ยินเฉยๆ
ออกไปครั้งแรก
หน้าแอปเปิลน่ารักจังวะ ไอ้นี่มันน่ารักจังวะ
ไอ้เหี้ยหน้า
ไอ้
ล่ะ
หน้า
ตรงลูกไอ้ตรงลูกตุ้งตรงเนี้ยแม่งโคตรน่าสงสารนะไอ้เหี้ยแม่งโดนบดอยู่งั้นไม่ได้ไปไหน โดนบดจนกว่าจะลงรูไอ้เหี้ย
เหี้ยคนมี skin ทั้งนั้นเลยที่แพ้ไอ้สัส
ชื่อด่านว่าโรออนว่ะ ตาเต่า โอ้ยทำไมทางมันดูไปยากเนาะ
มันเหมือนมันจะหมุนตลอดเวลาต้องโดดตลอดเวลาด้วยไอ้เหี้ยโอ้ยคนล่วงเยอะจังวะเมื่อกี้
โอ้
โอ้ยโคตรหนัว
ว่าแล้วกูตั้งใจกู
กู
โอ้
สมาธิไอ้สัตว์กูสมาธิไอ้เหี้ยกูสมาธิไงกูมาแล้ว
กูเล่น กูเล่นส้มตำอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรนัว
โอ้ เหี้ยแม่สมาธิอยู่นี่ไอ้เหี้ยล่วงอีกเลยไอ้สัตว์
เกือบเกือบเกือบ
อ๋อ
ไปยาว
โอ้ โอ้โอ้เอามาแล้ววะมาวะ มาแล้ว มาแล้วว้าย
ๆโอ้ยไม่นะ
มันโดดไปแล้ว
โอ้ยเอาตกโอ้
ไม่
ข้ามไปแล้ว
โห
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอก่อนรอก่อนโดดฮึบโอเค
โอ้ ย อ้าว
อ๋อแล้วทำไมโดดฝั่งนู้นละเวฟไม่โดดฝั่งนู้นเล่าอ๋อมันต่อกันนี่หว่ามันไม่ต้องโดดเลยไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
ลุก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 
ไปแล้วเอาอะไรอะไรจะจับกูไอ้ควายจะจับกู <laughs> จะจับกูไอ้ควาย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
แอนสั้นจังวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแชมป์แม่งตัวดาวมาเลยไอ้เหี้ย
แล้วกระโดดไป
เออเออเออ
กระโดดยิงซ้ายดิ
เออสวย
ฮ่าเออ ไวว่าเกมไว
มีคนยืนอยู่ข้างล่าง
เกมไว โอ้โหไปรัวๆเลยโอ้โห
โอ้ ทำไมต่อแถวกันแบบนี้
รู้สึกไม่ดีเลยโอ้
แรลลี่อะ
ไปแล้ว
อ๋อ
โอ้
อ๋อโอ้ยโอ้ยล่วงกูล่วงอ่า
โอ
เอ้ยเอ้ย้เอ้ยเอ้ย
เออเออ
เอ้ย กูไปต่อ
ไอ้เหี้ยพวกมึงไปยังไงกันอ้าว
อ้าว
อ้าว
กูรอด
อะไรวะกูยืนอยู่เฉยๆกูว่าชนะแล้วเหรอ
เอา
เอาแชมป์ยืนอยู่ข้างกูเลยวะ
กูยืนอยู่เฉยๆเมื่อกี้เนี่ย
แชมป์สวัสดี
เฮ้ยมาดิ
อ๋อกูไปคนเดียวไอ้สัตว์
สวัสดีแต่ลาก่อน <laughs> สวัสดีแต่ลาก่อนเอาละเดี๋ยวเวลาประเดิม
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมีโซนิกด้วยไอ้สัตว์ โซนิกหน้าโง่จังเว้ย
มาแล้ว
โซนิกหน้าโง่จังเว้ยไอ้สัตว์
ไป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 
อย่าผลักกัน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 
โซนิกน่ารักที่ไหน
อย่าผลักกัน อย่าผลักกัน
เฮ้ยเอามาโซนิกโซนิกเข้าแล้วว่ะโซนิกเข้าแล้วว่ะที่สองว่ะ
ที่สามว่ะ
เฮ้ยไงมอสยังไงมอสยังไง
ไปแล้วลาก่อนไอ้เหี้ย
ไปเลยโดดเข้าไป เออสุดยอด ไอคนนึงอ๋อไอ้เหี้ยแดงไม่ข้าม
เหี้ยไม่ทัน
กูหาชุดโซนิกวะ
โซนิกพุงป่องเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยโซนิกโคตรอ้วนเลย มึงดูดิมึงดู
ไอ้อ้วนชิบหาย กูดูโซนิกเดี๋ยวไม่ดูพวกมึงหรอกไอ้ ดูโซนิกนี่แหละ
โอ้ยดูดิวิ่งคนไป
บอกแล้วแบบค่าค่าคือความไวอะ
I'm speed
แฮปปี้
เคยโซนิกได้แชมป์นึกว่าไอ้เหี้ยรูปไม่ฮา ตามโซนิกไปตามโซนิกไปไอ้โซนิกมันรู้ว่าเหี้ยมันให้แบบฝั่งนี้เกือบล้มก่อนไงค่อยไปฝั่งนึงโซนิกแม่งดูแบบไม่อะไรเลยไอ้เหี้ยชิวๆเลยอะโซนิกแม่งชิวสัตว์อะ
ลงไป
เหี้ยมันคือความเร็วอ่ะ
ลงไปแล้ว ค่าคือความเร็วแอมสปีด
เฮ้ยไม่นะโอ้
ไปสามคนละ
เฮ้ยทำไมน้ำมันขึ้นสูงอย่างใครโดนน้ำก่อนตายนะกูบอกแค่นั้นแหละเล่นเป็นเด็กเลยเหี้ย
มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโซนิกโซนิกเอาไปแล้วเรียบร้อยพี่มอสเรียบร้อย
กระโดดไป
เฮ้ย
จ้า
ไอ้โซนิกโซนิกไอ้โซนิกทำไมทำอย่างนั้นน่ะเฮ้ยโซนิก bug เหรอ ไอ้เฮียโซนิกแม่งยืนเกาะไอ้นั่นน่ะคนเฮียเลย
แต้ม
โซนิกเกาะอากาศไอ้สัตว์ <laughs> เรียบร้อยตอนนี้คัดเหลือสองคนนะตอนนี้เขาใครจะอยู่ใครจะไปครับโซนิกโซนิกยังไงครับโซนิกโซนิกโซนิก
เอาโซนิกโซนิกติดโซนิกติด
โซนิกเอ้ยได้ว่ะโซนิกได้ว่ะไอ้เฮียแม่ง
เฮียโซนิกแม่ง
เอาว่ะโซนิกโคตรเอาว่ะไอ้สัตว์
เหี้ยค่าคือความเร็วอ่ะ
กูชอบชุดว่ะ กูก็ชอบชุดแม่งเลยว่ะไอ้เหี้ย
ค่าคือความเร็วอ่ะเอ้ยหาหนึ่งว่ะหาหนึ่งว่ะ
ก็คือความเร็วเหรอ เอาว่ะเอาว่ะ
หาหนึ่งหนึ่งเดียวอ่ะ
หนึ่งหนึ่งว่ะเฮียโซนิกโซนิกชนะแน่เลยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
ยังไงยังไงทีนี้ยังไงยังไง ยังไงยังไง ข้าคือความเร็ว
อ้าวตก
โอ้ย
เอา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 โซนิกเอาเอาเอาไอ้ยัดแค่ไอ้เหี้ยมันรู้สูตรแต่เนี่ย
เออเออเออ เอา
เออโซ
เฮ้ย
เออเฮ้ย
นิกโซนิก
เอาเรื่องสัตว์ เอาว่ะ เอาเฮ้ยเหี้ยโซนิกชนะไอ้สัตว์
อ่ะตก โซนิกชนะว่ะ
โซนิกชนะ
ข้าคือความเร็ว
ไอ้ ค่าคือความเร็ว
โอ้ยพอไอ้เหี้ยเลิกอัดแล้ว
โซนิกไม่เอาเรื่องจริง